ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูนะว่าเฮ้ยวิธีการเทรดที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับว่าเราเทรดหุ้นยังไงเทรดคริปโตยังไงบ้างนะครับ ก็คือระบบที่ผมใช้ในปัจจุบัน ก็คือเป็น CLOSED SYSTEM นะครับแบบ Fixed Value เนาะก็คือมันจะเป็นวิธีการที่เรียกว่า Money Management เนาะในการบริหารเงินว่าหุ้นที่เราถืออยู่เราจะบริหารมันยังไงนะครับ ซึ่งตัว CLOSED System จริงๆ ผู้คิดหรือผู้เผยแพร่จริงๆเป็นพี่ต้านนะครับปนจิตการุณเนาะของ MUDLEY Group นะครับ ก็คือขั้นตอนง่ายๆมันจะมี สาม ขั้นตอนเนาะที่ผมใช้อธิบาย ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเตรียมเงินสดเนาะอันนี้ผมสมมุติไว้เงินไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โดยขั้นตอนที่สองนะครับเราก็แบ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็น สอง ส่วน ก็คือ cash ห้าพัน asset ห้าพัน นะครับ ก็คือแบ่งคนละครึ่งครึ่งจริงๆที่ใช้คำว่า asset เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดนะว่า asset คืออะไร มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ หุ้น คริปโต ฟิวเจอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่านะครับ ข้อที่สามเราก็เอาเงินในส่วน asset ไปซื้อสินทรัพย์อะไรก็ได้เนาะ แต่อันนี้ผมสมมติไปที่ซื้อไว้ที่ราคา หนึ่ง บาทนะครับ ซึ่งการที่เราซื้อ หนึ่ง บาทเนาะ เรามีเงินอยู่ ห้าพัน แล้วก็ได้จำนวนอยู่ที่ ห้าพัน หุ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าราคา asset อะเปลี่ยนแปลงไปเนาะจำนวนจำนวนหุ้นที่เรามีอยู่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง และมูลค่าที่มีอยู่จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมสมมุติถ้าราคาเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ลดลง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เท่านะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เท่าถ้ามองง่ายก็เหมือนลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงนี้มูลค่าต้องถูกฟิกไว้นะครับ เราก็ตั้งมูลค่าไว้ แล้วก็กด เอฟ สี่ เนาะ หารด้วยราคาส่วนรวมจะเห็นว่าเมื่อราคาหุ้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับจำนวนหุ้นที่เราถืออยู่มันควรจะเปลี่ยนไปด้วย แต่ว่ามูลค่ามันจะถูกฟิกไว้ก็คือคงเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะคูณให้ดูเนาะ แล้วการที่มูลค่าหุ้นนะครับ มันถูก fix ไว้เนาะแต่ว่าเมื่อราคามันเปลี่ยนไปอ่ะ มูลค่ามันจะต้องคงคงไว้เหมือนเดิมครับแต่ว่าจำนวนการที่จำนวนที่เราจะต้องคอยซื้อเพิ่มตามการที่ราคาลดลงเนาะ ส่วนต่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะทำให้เราเกิด cash flow หรือเกิดกำไรขึ้นนะครับ เช่นสมมุติถ้าราคาหุ้นลดลง เก้าสิบเก้า บาท ถ้าลดลงในทางมูลค่าครับถ้าเราถือไว้ ห้าพัน เนาะ ยังไงมูลค่ามันอะต้องลดลงแล้วแน่ๆแต่เราจะเอาเงินสดที่มีอยู่ตัวแคชครับเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มขึ้นประมาณห้าสิบหุ้น เนาะ แล้วมูลค่าที่มันมีอยู่มันจะกลับมาที่ ห้าพัน เนาะ ถ้ามันลดลงไปอีกก็ซื้อเพิ่มขึ้นเนาะจำนวนเปลี่ยนแปลงไปแต่มูลค่าเท่าเดิมเมื่อมันเพิ่มขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นเราต้องขายมันออกเนาะเพื่อคงมูลค่าให้มันเท่าเดิมนะครับ ก็เหมือนเป็นการซื้อเข้าขายออกโดยโดยคงที่มูลค่าไว้นะครับ ซึ่งการที่คงที่ไว้มันจะทำให้เราแบบสามารถเก็บ cash flow ได้เนาะ cash flow ที่เกิดขึ้นเป็นกำไรและบอกว่าเมื่อหุ้นเพิ่มขึ้นต้องทำอะไร เมื่อหุ้นลดลงเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อ่าจริงๆเดี๋ยวผม อี พี หน้าเนาะจะเทรดให้ดูเลยว่า เมื่อการที่ราคาลดลงเพิ่มขึ้น เราจะทำยังไงได้บ้าง การซื้อหุ้นครั้งแรกเราจะซื้อยังไงเนาะซื้อที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะลองทำดูใน Click to Win ให้ดูนะครับเพราะว่า ถ้าเราเทรดของจริงอ่ะ มันมันไม่ได้เนาะมันจะเหมือนเป็นการที่เราแบบชี้นำราคาหุ้นเนาะตัว asset ที่เราเลือกนะครับ ครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟัง นะครับ